ครับ เปิดพลังพิเศษนะครับ ปึ๊บ อ่าทีนี้
ちょっと行くわよ。
ทุกครั้งที่ตัวละครตัวอื่น ulti นะครับ ฟูมะจะยิงสองดอกเบิ้ลนะครับ ซึ่งแรงมาก
エナジートランスミッション。
รวมถึงการที่ใช้ skill ของเอียนสีเบิ้ลให้อ่าให้ด้วยนะครับ ฟูมะก็ยิงนะครับแล้วก็
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
ฮัวโตได้ skill ของเอียนสี ulti ไปหนึ่งรอบ ฟูมะก็ยิงอีกนะครับ
逃がさないわ。
หวงจง ulti นะครับ ฟูมะก็ยิงอีกนะครับ เห็นไหม
癒しの風よ、
แล้วก็พอฮัวโตใช้
彼らに安らぎを。
skill ulti ของตัวเอง ฟูมะก็ยิงอีกนะครับ เท่ากับว่าถ้าในทีมมีเอียนสีเนี่ย ฟูมะจะยิง ulti ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารอบเลยนะครับ ห้ารอบแล้วรอบละสองแสนเนี่ย แรงพอสมควรนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะ แนวแฟนตาซี แนวอินดี้ แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ อยู่กันกับเกม Destiny Girl เกมแนว Idle บนมือถือนะครับผม คลิปในวันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำตัวละครลับนะครับ เป็นตัวละครจิ้งจอกธาตุไฟนะครับ ระดับ เอส อาร์ ระดับ เอส อาร์ นะ ไม่ใช่ เอส เอส อาร์ นะครับ แต่ว่าตัวนี้มีความเก่ง นะ เฉพาะทางที่แบบแสบมากเลย
世間ってのはあまり悪いイメージしかないけれど、
อ่าอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเจ็บคอนะครับ
でもよーく考えたら
สมาชิกใน Channel ที่แนะนำตัวนี้
人生そのものが
ให้เราเอามาลองใช้นะครับ
一種の賭博じゃないか。
สำหรับตัวละครฟูมะนะครับ ฟูมะเป็นตัวละครสาย Attacker นะครับ เป็นตัวโจมตีโดยใช้อาวุธธนูนั่นเองนะครับ
サイは投げられ。
เป็นตัวระดับ เอสอาร์อ่าเรียกว่าสาย Agility สายว่องไวก็ได้นะครับ
俺たちができるのは結果を待つだけ。
เหมือนกับ Octavian เหมือนกับหวงจง เหมือนกับ โรบินฮูดนะ เป็นสายเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวธาตุไฟนะครับอัพดาวได้แค่ ห้า ดาวนะครับ เลเวลเต็มสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ ไม่มี skin นะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ไม่มีอาวุธประจำกาย นะ speed ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ อ่า พวกเลือดพลังโจมตีจะด้อยกว่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ไปพอสมควร เออ แต่ว่าตัวนี้นะครับ สามารถเอามาใช้ทำ damage
サイは投げられた。
โดยเฉพาะ damage ที่
俺たちができるのは結果を待つだけ。
อ่า ตอนสู้บอสนะครับ ในบอสกิลหรือว่าเป็นพวก dungeon guild เนี่ย ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับวันนี้ใครที่ได้ดูไลฟ์ของผมก็น่าจะได้เห็นนะว่าตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เลเวลแค่ หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย สามารถทำ damage ใส่บอสกิลได้ถึง สิบเอ็ด ล้านนะครับ เพียงตัวเดียวเลยนะอ๋อไม่น่าเชื่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของ เปรียบเทียบคร่าวๆอ่าตอนที่เราสู้บอสก่อนนะครับ วันนี้เราทดลองบอสไปสองตัวเลยคือ Sunset Phoenix แล้วก็ Dark Moon Dragon นะครับ ทีมแรกที่ผมใช้นะครับก็ จะเป็นทีมที่ทำ damage ได้ เก้าล้านสามแสนนะครับ ทีมนี้เนาะ นี่นะครับ ก็จะมีฮัวโต ออกทาเวียนนะครับ ออกทาเวียนสามดาว ฮัวโตห้าดาว ออกทาเวียนสามดาว ห่วงจงสามดาวนะครับ ไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวหนึ่งดาวแล้วก็เย็นสีหนึ่งดาวนะครับเห็นไหมว่าทำ damage ได้ประมาณนี้นะครับ damage top จะเป็นห่วงจงเนาะสี่ล้านกว่านะครับแล้วก็ออกทาเวียนทำ damage ได้แค่สองล้านหนึ่งนะครับเวลาสู้บอสพวกนี้อย่างที่เคยแนะนำในคลิปก่อนหน้านี้ไปนะครับว่าเราต้องหาตัวที่ทำ ulti ได้หลายๆทีนะครับมันถึงจะได้ damage เยอะเนาะ อ่าทีนี้อีกทีนึงนะครับเราเปลี่ยนตัวออกนะครับคราวนี้ damage ก้าวกระโดดมาเลยนะจากเก้าล้านสามไปเป็นสิบเจ็ดล้านเลยนะครับโหแบบเกือบเท่าตัวเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยทำการแค่เปลี่ยน เอาออกทาเวียนออกนะครับแล้วก็เอา ฟูมะเลเวลหนึ่งร้อยสิบนะครับเข้ามาแทน เห็นไหมครับฟูมะตัวเดียวเนี่ยทำ damage ได้ถึงสิบเอ็ดล้านเลยนะห่วงจง damage สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหกพันนะครับก็เกือบเกือบเท่าเดิมเนาะสี่ล้านที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนตัวเดียวโอ้โห damage นี้เพิ่มขึ้นมหาศาลเลยนะครับ น่า เดี๋ยวเรามาไขความลับของ skill เฉพาะตัวของ อ่าเจ้าฟูมะกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Dark Moon Dragon อีกตัวหนึ่งนะครับอ่าอันนี้เราก็ทดสอบเหมือนกันนะครับก็คือรอบแรกลงไปได้ damage มาเก้าล้านห้าแสนนะครับใช้ทีม อ่าตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นตัวธาตุไฟนะครับ อ่าไม่ใช้ออกทาเวียนละใช้เป็น โอดะนะครับโอดะเลเวลร้อย หนึ่งดาวนะครับตัวนี้ก็ทำ damage ได้สองล้านเจ็ดนะครับแล้วก็ห่วงจงก็ยังนำมาเหมือนเดิมคือสามล้านเก้านะครับ ที่เหลือก็ตามนี้เนาะ มีฮองตงเอ้ยมีวัวโตห้าดาวแล้วก็ ไต้เกียวเสี่ยวเกี้ยวหนึ่งดาวเอียนสีหนึ่งดาวนะครับ ทำ damage กับบอส dragon นี่ได้ รวมแล้วเก้าล้านห้าแสนนะครับ อ่าทีนี้เราเปลี่ยนตัวนะครับเป็นสิบเจ็ดล้านอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับฟูมะเลเวลร้อยสิบเองนะ ทำ damage ได้ถึงสิบเอ็ดล้านนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดาตัวนี้นะครับ อืมโอเคอ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาดูเทคนิคของการใช้งานฟูมะนะครับไปดูที่ รายละเอียดของ stat แล้วก็ skill ที่เราเลือกใช้ก่อนนะครับดูตอนออกตาเวียนแล้วกันออกตาเวียนนี่คือ
私にとってあなたとさ
อ่ะอุปกรณ์เราใส่ประมาณนี้นะครับ
満足してもらえ、リーダーさん、満足してもらえてるかしら。
มีของแดงสองชิ้นแต่ไม่ตรงธาตุนะครับ
え？戦いはもちろん自信があるけど、
แล้วก็มีของสีทองประมาณนี้นะครับ
それだけじゃなくて。
อ่า stat ก็คือ เลือดแสนหกนะครับป้องกัน หกพันสามร้อย โจมตีประมาณเกือบ ห้าหมื่น นะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับ อ่า แล้วก็พอตอนที่ผมเอาไปสู้บอสนะครับผมโยนของทั้งหมดเนี่ย ของออกทาเวียนนะครับ
満足してもらえてるかしら。
สลับไปให้ ตัวฟูมะนะครับ
サイは投げられた。
แทนแค่นั้นเอง ปึ๊บเดี๋ยวเรามาดูว่าพอฟูมะใส่อุปกรณ์ของออกทาเวียนเนี่ย stat จะเพิ่มขึ้นมา เป็นเท่าไหร่เนาะ บอกเลยว่าไม่ได้สูงมากนะครับ ไม่ได้สูงกว่าออกทาเวียนเลย ถึงครึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แต่ด้วยความสามารถพิเศษของฟูมะนะครับทำให้ อ่าทำ damage ได้เยอะกว่านั่นเองนะครับ อ่าสรุป stat ออกมานี่คือเลือด แสนหนึ่งนะครับ แสนกับอีกเก้าพันพลังป้องกันแค่สี่พันเองนะครับ แล้วก็ เอ ที เค สามหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ มีแค่ speed กับฟูมะที่สูงอยู่แล้วนะครับ คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เนาะ โอเคนะครับ ก็จะใส่อุปกรณ์ของผมประมาณนี้ก็เมื่อกี้ขโมยมานั่นแหละ อ่าทีนี้เราไปดูกันนะครับว่า ฟูมะ ทำงานยังไง ใช้งานยังไงนะครับ ปึ๊บ เอาจริงๆผมลืมลืมเปิด skill ให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง ความสามารถของฟูมะนะครับ
サイは投げられた。
ก็คือ
俺たちができるのは結果を待つだけ。
อันแรกเนี่ยคือยิงไปแล้วก็เพิ่มเลือดได้นะครับ ส่วน ulti นะครับ ulti เนี่ยก็คือพอ ฟูมะเร่งพลังเหมือน เหมือน burn พลังตัวเองนะครับ นอกจากจะเพิ่ม เอ ที เค แล้วด้วยเนี่ย จะสามารถใช้ skill นะครับ ใช้ skill ยิง สองดอกนะครับ เป็น skill เหมือน Extra Ultimate Skill นะครับ หนึ่งครั้งยิงสองดอก ทุกครั้งที่มีตัว ละครตัวอื่นใช้ skill ulti นะครับ
サイは投げられた。
อ่า ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ฟังแล้วอาจจะงง อ่า เราไปดู จริงๆเลยดีกว่าว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ
私と小教の連携は鉄壁よ。
อ่า อันนี้คือในส่วนของการตีธรรมดานะครับ
相手が誰だろうと
ฟูมะยิงไปปุ๊บแล้วดูดเลือดได้ด้วยนะครับ
突破できないわ。
อ่า ในช่วงการตีปกติก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวก็จะตัดมาถึง turn ที่จะเป็น ulti นะครับ อ่า บอสได้ ulti ก่อนนะครับ ต่อมาเป็น ulti ของฟูมะนะครับเปิดพลังพิเศษนะครับ
ここが正念場だ。
ปึ๊บ อ่าทีนี้
少将行くわよ。
ทุกครั้งที่ตัวละครตัวอื่น ulti นะครับ ฟูมะจะยิงสองดอกเบิ้ลนะครับ ซึ่งแรงมาก
エナジートランスミッション。
รวมถึงการที่ใช้ skill ของเอียนสีเบิ้ลให้ อ่า ให้ด้วยนะครับ ฟูมะก็ยิงนะครับแล้วก็
癒しの風よ、彼らに安らぎも。
วัวโตได้ skill ของเอียนสี ulti ไปหนึ่งรอบ ฟูมะก็ยิงอีกนะครับ
逃がさないわ。
หวงจง ulti นะครับ ฟูมะก็ยิงอีกนะครับ เห็นไหม
癒しの風よ、
แล้วก็พอวัวโตใช้
彼らに安らぎも。
skill ulti ของตัวเอง ฟูมะก็ยิงอีกนะครับ เท่ากับว่าถ้าในทีมมีเอียนสีเนี่ย ฟูมะจะยิง ulti ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารอบเลยนะครับ ห้ารอบแล้วรอบละสองแสนเนี่ย แรงพอสมควรนะ แต่อย่างที่บอกนะครับ turn ulti มันจะไม่ได้เป็นทุก turn เนาะ มันจะประมาณ สามสี่ turn นะครับ สามสี่ turn จะกลับมา ulti ทีหนึ่ง แต่แค่นี้ damage ก็ ทำได้ถึง สิบเอ็ด ล้านแล้วนะครับ ถ้าเกิดใส่ของที่อุปกรณ์ดีกว่านี้นะครับ รวมถึงพวก อ่า เลเวลเนี่ยสูงกว่านี้เนี่ย ซึ่งของผมตอนนี้เลเวลแค่หนึ่งร้อยสิบนะครับ ยังไม่ได้กดอัพเนาะ เพราะว่าเพิ่งเอามาทดลองใช้นะครับ อืม มันก็ยิ่งทำ damage ได้ดีขึ้นนะครับ
ここが正念場だ。
อ่ะทีนี้ฟูมะ ulti อีกรอบแล้วนะครับ
消去行くわよ。はい、お姉様。
ได้ skill ulti buff ของ
エナジートランスミッション。
ตะเกียวเสือ ตะเกียวเสือเกียวนะครับ ฟูมะยิง แล้วก็เอียนสี ulti มาฟูมะยิงนะครับ
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
นี่ฟูมะยิงแล้วนะครับ
逃がさないわ。
ที่สำคัญระหว่างที่ยิงไปเนี่ย
極限連
ฟูมะจะดูดเลือดไปด้วยนะครับ เห็นไหม ยิงไป damage แสนดูดเลือดทีละแปดหมื่นนะครับ
射。癒しの風よ、彼らに安らぎを。
สองดอกก็แสนหกเหมือนกันนะ เห็นไหม ถือว่าเป็นตัวธาตุไฟระดับ เอส อาร์ ที่ค่อนข้างน่าใช้เลยนะครับ ใครที่แบบขาดตัว damage ที่เอาไว้ยิงบอสนะ แต่ก่อนที่จะมาสู้บอสเนี่ย จะต้องมีอุปกรณ์สวมใส่ที่จะเพิ่มค่า stat ทำให้สามารถยืนทน ulti ของบอสได้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเข้ามาโดนปุ้มตายก็ไม่มีประโยชน์เนาะ อ่ะอันนี้คือในส่วนของ สู้กับเจ้าตัวนี้นะครับ บอสนกไฟอ่ะทีนี้เราไปดู ในส่วนของการสู้กับดักมูนบ้างนะครับ แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ มันคือ step เดียวกันเลยนะครับสำหรับฟูมะ ตอนนี้ผมกำลังดูอยู่ด้วยว่าเอ้ยไม่รู้ว่ามันใช้กับชิโยมิได้หรือเปล่านะโอ้ถ้าใช้กับชิโยมิได้นี่อย่างโกง
敵の位置は把握している。
อ่านี่นะครับ
手分けして敵を包囲しましょう。
ฟูมะยิงธรรมดา ต้องรอถึงรอบที่สามเนาะ ulti จะมา โอเคมาแล้ว
ここが正念場だ。
เปิด ulti นะครับ
消去行くわよ。
เพื่อน ulti ฟูมะ ulti ด้วย
お姉様。
นะครับ
エナジートランスミッション。
เพื่อน ulti ฟูมะ ulti นะครับ
癒しの風よ、
อ่าเพื่อน ulti ฟูมะ
彼らに安らぎを。
ulti ตามนะครับ
逃がさないわ。
แล้วก็เพื่อน ulti อีกทีหนึ่งนะครับ
連射。
ฟูมะก็ ulti ตามนะครับ
癒しの風よ、
เห็นไหมว่า
彼らに安らぎを。
ทุกครั้งที่เพื่อนมีการขยับนะครับ ฟูมะจะทำ ulti damage ได้ค่อนข้างสูงเลย ถือว่าเป็นตัวที่ อ่าตัวราคาถูกหรือเป็นตัวฟรีเลยแหละ ที่เอามาใช้ปั๊มบอสในช่วงต้นๆได้นะครับ ก็แนะนำว่าตัวนี้ควรจะปั้นติดไว้เหมือนกันนะ นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนี่ทำ damage ได้ถึง สิบเอ็ด ล้านนะ เทียบกับตัวอื่นในทีมของผมนะครับ เยอะมากเลย <laughs> แต่หลายคนของเซิร์ฟ global เขาก็ไม่รู้นะ ตัวนี้เขาก็ไม่ได้ใช้นะครับ อืม กลายเป็นเนี่ย อย่างคนนี้มีฮิโยมิ เอ้ย มีคิเกฮารุร้อย มีออกทเวียนสองร้อยเห็นไหมทำ damage ได้ไม่เท่าฟูมา นะ เลเวลเขาเยอะกว่าผมตั้งเยอะ นะครับ damage เรามากกว่าเขาเจ็ดล้านเฉยเขาคงงงๆ <laughs> โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราเอาฟูมะไปลองใช้งานดูนะครับ โอ้ ไม่สิ ในด่านเราไม่มีให้ลงแล้ว ด่านผมตันหมดแล้วอ่ะลองเอามาใช้ใน พี วี พี เล่นก็ได้นะครับ อ่ะเราสามารถเอาฟูมะมา ลงเป็นตัว damage ก็ได้เนาะ อ๋อแต่ว่าของมันใช้อยู่กับตัวนี้นี่หว่า อ่ะไม่เป็นไรลองดู ฟูมะฟูมะฟูมะอยู่ในเอ่ย อ่ะโอเค ประมาณนี้ก็ได้
次は私たちのショータイムよ。
นี่นะครับเริ่มมาได้ยิงก่อนเลยนะครับ
全軍出陣。
เพราะว่าเนื่องจากฟูมะเขา speed เยอะอยู่แล้วนะครับ
私のステージはまだ終わってないのに。ここが正念場だ。
อ่าเปิด ulti ก่อน
ルートワインディング。
อ่าเพื่อน ulti นะครับฟูมะยิงตาม ปึ๊บปึ๊บสองดอก แหมติดโล่
逃がさないわ。極限連射。
เพื่อน ulti ไปฟูมะยิง ulti ตามนะครับ เห็นไหมเอามาใช้ใน พี วี พี ก็ได้นะครับ
ジェネシス。
เอานั่นติดมือ
癒しの風よ、彼らに安らぎも。
นี่ถ้าไม่ติดมือนี่ ulti ได้อีกหลายทีนะครับ
私を食べないで。
อ่าฝั่งนู้นค่อยๆตายไปเรื่อยๆแหละ
また筋肉痛だ。
แถมตัวฟูมะเองนะครับยังมี skill ที่ตีแล้วก็ดูดเลือดได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างมีประโยชน์เลยแหละนะครับ สายฟรีที่จับต้องได้ <laughs> มีคนใช้ตรงนี้เหมือนกันฟูมะ <laughs> นะเออแสดงว่าก็พอมีที่ เซิร์ฟนอกเขาก็รู้อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้ลองมาสู้ทีมนี้บ้างก็ได้ ทีมน้ำมา
突撃、勝利をつかみ取るわよ。
ยิงก่อน หายไปครึ่งหลอดเหมือนกันนะครับ
ありえない。
เห็น เอ ที เค ไม่เยอะ
私が負けた。
โอ้ถือว่าเป็นตัวแบบ ตัว damage ช่วยในอีกหนึ่งตัวเลยอะนะครับ
ごめんなさい、お姉様。言うこと。ここが正念場だ。
อ่าฟูมาเปิด ulti ก่อนนะครับ ปุ๊บเพื่อน ulti ตาม
一瞬で決めるわ。
โอ้ออกตะเวียนเปิดก่อนแล้วตามด้วยฟูมายิงนี่หมดนะ ปุ๊บโอ้โหแน่นอนมากนะครับ
優秀な私にとって
อ่าสำหรับใครที่กำลังหาตัว damage ที่
勝利とは当然の結果よ。
อ่าเป็นสาย speed นะครับสายอากิเนาะ ราคาไม่แพงนะครับก็แนะนำตัวนี้เลยน่าจะมีห้าดาวกันแทบทุกคนแหละเพราะมันเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ นะครับซึ่งเปิดมาเนี่ยยังไงมันก็ซ้ำเยอะนะครับ ใช้ในช่วงต้นได้ดีอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้ละกันหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับข้อมูลเทคนิคของเกม Destiny Girl นะครับแล้วก็ใครอยากมาดูในไลฟ์สดก็ เดี๋ยวกด Subscribe ติดตามช่องไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ